สวัสดีทุกคน วันนี้มาที่ Rottingdean เป็นประเทศของอังกฤษนะ เนี่ย summer แล้วอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นสเปนหรือว่าเมืองไทยนะ ตอนนี้หน้าร้อนแล้ว อันนี้ Rottingdean จ้าอยู่ห่างจาก London ประมาณ100กว่ากิโลเมตรจ้า นี่อพาร์ตเมนต์สวยผับก็มีทางนู้น อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์จ้าสวยๆจ้าเป็นเมืองหนาวแต่ว่า หน้าร้อนประมาณ2-3เดือน แล้วก็ เดี๋ยวจะหนาวอีกแล้ว มาเที่ยว Rottingdean มาทานอาหารกลางวันกับคุณจรจ้า แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นคอนโดมิเนียมนะ แล้วก็ คนเที่ยวกันจ้า นี่มานี่ Rottingdean Rottingdean จะซูมให้ดู Rottingdean นะ นี่ไบรตันแอนด์คอนฟิลจ้า ก็ มาเที่ยวกันจ้าที่นี่จ้า คนมาเที่ยวกันนะจ้าเยอะแยะเลยจ้า แล้วก็เด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมมีความสุขในรับชมนะคะ Rottingdean ค่ะ Rottingdean นะคะ มีอพาร์ตเมนต์สวยงาม ไม่ใช่สเปนนะ แต่เป็น England นะ no no Spain no Spain England England no Spain. They look like Spain, but it's not Spain, okay? Here is called England. We call Rottingdean ไม่ใช่สเปน ไม่ใช่เบนนิงโดมนะจ๊ะ โอเคค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ เด็กๆเล่นน้ำกัน สนุกมากค่ะ จ้า เป็นหน้าร้อนประมาณ2เดือน3เดือนค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะหนาวแล้วค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ทุกคนเห็นเลยนะคะ เพราะว่าวิวจะเป็นขนาดไหนแล้วก็สวยเหมือนเบนนิงโดมเหมือนพัทยาบ้านเราเลยแต่สวยกว่า นี่เยอะมาก นี่ เบนนิงโดม เรียก Rottingdean ไม่ใช่เบนนิงโดม Rottingdean จ้า สวยมากจ้า โอเคค่ะ2นาทีแล้วนะคะเราก็จะทำเป็น3นาทีจ้าขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ